เลี้ยงปลาต้องมีวินัยนะครับ อย่างวันนี้นะครับ ครบรอบประมาณหนึ่งเดือนแล้วผมจึงทำการล้างบ่อกรองนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูกันบ้างนะครับ ว่าในขณะที่น้ำกำลังใสอยู่เนี่ย ผมก็ยังทำการล้างกรองนะครับ เพื่อให้มันเป็นวินัยกับบ่อนะครับ เพราะว่าของเสียเนี่ยมันถูกกักเก็บมาเป็นจำนวนมาก เพราะผมให้อาหารนะครับ เดือนหนึ่งครับประมาณ สามสิบถึงหกสิบ กิโลนะครับทำให้มีของเสียที่อยู่ในบ่อ รวมถึงไม่ว่าจะเป็นใต้ไข่น้ำหรือใบไม้นะครับ มันสะสมอยู่ในบ่อค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะนั้นถ้าเกิดเราล้างบ่อยก็ยิ่งดีนะครับแล้วแต่บ่อแล้วแต่ท่านนะครับ ว่ามีการดูแลการจัดการยังไงนะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยนะครับที่ให้ท่านดู เดี๋ยวมาดูบ่อแรกกันนะครับ โดยบ่อกรองนะครับ ผมแบ่งออกกันด้วยทั้งหมดสี่ช่องกรองนะครับ ไล่กันมาที่ช่องกรองที่หนึ่งนะครับ เราก็จะมีเนี่ยช่องเอ่อ ตัว skimmer นะครับ ในตรงนี้ก็เป็น skimmer ที่น้ำลอดล้นเข้ามานะครับ เสร็จแล้วก็ ต่อไปก็เป็นสะดือบ่อ อันนี้ผมเอาท่ออุดไว้นะครับนี่ถ้าเกิดดึงออกน้ำพุ่งขึ้นมาเลยนะครับเวลาเราล้างกรองทุกครั้งเนี่ยเราก็ต้องมาชักท่อนี้นะครับ ทุกครั้งนะครับ เพื่อให้ของเสียดูเห็นไหมครับ เปิดแขนเลยพวกขี้ปลาเนี่ยมันจะค้างอยู่ในท่อที่ไหลไปนะครับ แล้วก็ไปต่อที่ช่องที่สองผมก็ทำเป็นท่อแบบตัว Z นะครับ เพื่อให้น้ำเข้าล่างออกบนนะครับ เพื่อไปกรองจากข้างล่างขึ้นมาใหม่ อันนี้เราก็ใช้ พี เอ็น Netball นะครับ ในช่องหนึ่ง สอง สามเนี่ยผมก็ทำเหมือนกัน อันนี้ก็ช่องที่สามนะครับ ผมก็ใช้ พี เอ็น Netball นะครับ ก็ทำท่อเป็นตัว Z นะครับ น้ำเข้าบนนะครับ แล้วก็ออกล่างนะครับ แล้วไปช่องที่สี่นะครับ นี่ก็เป็นช่องสำหรับใส่ เจ เอฟ เอ็ม แต่สังเกตได้ทุกช่องเนี่ย ผมจะทำการใส่เจ้านี่นะครับ นี่ นี่ พี เอ็น เอ็น Oxpure จากทาง พี เอ็น โค นะครับ เพื่อให้ออกซิเจนสำหรับเลี้ยงจุลินทรีย์ในแต่ละบ่อกรองนะครับ นี่จะเห็นได้ว่านะ ฟูๆอยู่ข้างล่าง อันนี้ผมจะใส่หมดเลยนะครับ แล้วบ่อผมผมก็ติดชุดเพิ่มความแรง skimmer ด้วยนะครับ ในช่องที่หนึ่งนี่ อันนี้ผมติดชุดเพิ่มความแรงสำหรับท่อที่เป็น skimmer แบบผ่าเข้ามานะครับ อันนี้ก็เป็นวัสดุกรองทั้งหมดนะครับ ของในบ่อผมนะครับ ที่มีด้วยกันทั้งสี่ช่องนะครับ เนี่ยจะแบ่งแยกเป็นเนี่ย พี เอ็น เอ็น Netball นะครับ ช่องหนึ่ง สอง แล้วก็สามนะครับ แล้วก็ เจ เอฟ เอ็ม ช่องสี่นะครับ วิธีการฉีดล้างนั้นก็ง่ายมากนะครับ เนี่ย ถ้าเกิดคุณมีที่ผึ่งหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ คุณเอามาขี้ออกนะครับ แล้วก็เอาเนี่ย high pressure นั้นฉีด หรือเอาสายยางฉีดก็ได้ นี่ อืม ให้ดูปริมาณของเสีย นี่ ดูของเสียแบบ เยอะมากๆเนี่ยนี่พวกตะไคร่พวกขี้ปลานะครับนี่ เยอะมากๆนะครับ เนี่ยเป็นกองเลย อันนี้ผมฉีดล้างยังไม่ถึงบ่อแรกเลยนะครับ ยังไม่หมดก็เยอะมากนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับ ที่ควรต้องมีในบ่อนะครับนี่ หินยีโน่นะครับช่วยเพิ่มแร่ธาตุนะครับ ในบ่อของท่านนะครับทำให้คุณภาพน้ำนั้นดียิ่งขึ้นนะครับสำหรับท่านใดนะครับ ที่อยากให้น้ำใสไหลเย็นเห็นตัวปลาแบบนี้นะครับ สามารถปรึกษามาได้ที่เว็บพิงโครวมเพจพิงโคนะครับ เรามีแอดมินพร้อมให้คำปรึกษาและให้ความรู้มากมายนะครับผลิตภัณฑ์ดีๆแบบนี้ อุดหนุนกันนะครับ สามารถสั่งได้ที่เว็บพิงโค